วิธีเล่น Roaming Flank จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สวัสดีมากๆครับผมเบรนปีเปนะครับวันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีเล่นนักเตะสไตล์ Roaming Flank นะครับ นักเตะสไตล์นี้นะครับก็จะประจำการอยู่ที่ทางซ้ายหรือทางขวาของสนามนะฮะซึ่งการเล่นก็จะโดดเด่นแตกต่างกันกับปีกหรือว่า Creative Playmaker นะครับจะเป็นยังไงก็ลองไปชมในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Facebook ของ PREE PES นะครับใครที่ยังไม่มี ID ดีๆหรือว่ามองหา ID ดีๆเปลี่ยนบรรยากาศจาก ID เดิมๆของตัวเองก็ลองไปซื้อขายกับ PREE PES ได้นะฮะอย่างผมเนี่ยผมก็ลองซื้อ ID ใหม่ๆนะครับเพราะว่า ID เดิมผมก็มีไอคอนที่แบบเล่นบ่อยแล้วนะครับก็เริ่มเบื่อแล้วนะแต่ว่าพอเติมไปก็เปิดไม่ได้นะครับก็นั่นแหละก็ต้องลองเปลี่ยนบรรยากาศโดยการซื้อ ID ใหม่ๆที่มีนักเตะที่เราไม่เคยเล่นนะครับเพราะว่าสักหน่อยเกมจะเปลี่ยนภาคเนี่ยก็ผมว่าผมไม่มีทางที่จะ เล่นนักเตะได้ครบนะครับใน ID เดิมนะก็นั่นแหละต้องลองเปลี่ยน ID ดูนะครับเพื่อที่จะเล่นนักเตะให้มันครบลองเปลี่ยนบรรยากาศดูแล้วก็ไม่เสียดายในอนาคตนะครับถ้าหากนักเตะคนนั้นไม่มีลิขสิทธิ์แล้วก็หายไปโดยที่เราไม่เคยลองเล่นนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเองก็ได้ลองเปลี่ยน ID ลองเล่นดูเหมือนกันนะฮะเอาละครับนักเตะที่เป็น roaming flank นะก็จะเป็นนักเตะที่อยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวาของสนามนั่นเองนะฮะนักเตะอันดับต้นๆของเกมก็คือโมฮัมเหม็ด Salah ครับ Griezmann Son ฮึนมินแล้วก็ปาโบซาลาเบียครับกาเยคอนฮะชอต้าเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เนเรสโรดิโก้ด้วยนะฮะวินิซิอุสจูเนียร์ครับ Greenwood ด้วยนะครับแล้วก็ไอโอซี่เปเรสแล้วก็มีเมสซี่ที่เป็นเมสซี่479 บาทแล้วก็เมสซี่ตัวฟรีที่เราได้กันมาทุกคนนั่นเองนะฮะที่เป็น AMF นะครับแต่ว่าถ้าหากเราไปยืน AMF เนี่ยก็จะกลายเป็นนักเตะที่เป็น no playing style นั่นเองฮะหรือถ้าจับเขาไปยืนปีกขวาก็จะกลายเป็น roaming flank ตามโปรไฟล์นั่นเองครับนี่นะครับเมสซี่ที่เป็น479 บาทนะฮะก็เป็น roaming flank นะครับ roaming flank ก็จะยืนอยู่ทางปีกซ้ายปีกขวานั่นเองฮะมาดูที่ลักษณะเด่นของ roaming flank ครับ ลักษณะเด่นของ roaming flank นะครับก็คือนักเตะที่จะ drop ตัวเองลงมารับบอลนั่นเองฮะ แล้วก็จะดึงตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษนะฮะตอนที่ไม่มีบอลนะครับตอนที่เพื่อนกำลังจะส่งให้นะ นักเตะที่เป็น roaming flank เนี่ยมักที่จะพุ่งเข้าไปข้างหน้านะฮะโดยที่ตัดเข้าไปตรงกลางนะครับ หรือบางครั้งนะครับก็จะยืนอยู่ริมเส้นเลยนะแล้วก็วิ่งประคองไปเรื่อยๆนะครับรอให้เพื่อนส่งบอลมาตัดข้างหลังนั่นเองนะฮะตัดหลังกองหลังนั่นเองครับ roaming flank นะครับมีส่วนผสมระหว่าง creative playmaker กับ prolific winger ฮะยืนอยู่ริมเส้นแล้วก็ drop ตัวเองลงมารับบอลนั่นเองฮะซึ่งคล้าย creative playmaker ที่ยืนอยู่ทางขวามากๆครับ แต่ความแตกต่างเล็กน้อยเนี่ยก็คือ Creative Playmaker จะไม่วิ่งตัดเข้าไปตรงกลางขนาดนั้นนะครับ ซึ่ง Roaming Flank จะวิ่งตัดเข้าไปตรงกลางระหว่าง Center Back ทั้ง 2 คนนั่นเองฮะ ลองมาดูตัวอย่างจังหวะนี้ครับ เดวิด beckham นะครองบอลอยู่ครับ แล้วก็ส่งให้เดสนะครับ ส่งให้ Salah ฮะ อันซูฟาติวิ่งไปนะครับ คือวิ่งไปอย่างนี้นะฮะ คือวิ่งตัดข้างหลังของ แบ็คขวานั่นเองนะครับทำให้สามารถวิ่งทะลุช่องไปได้นั่นเองฮะ วิ่งตัดข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ วิ่งอ้อมไปแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไม่ล้ำหน้านะครับ สามารถทำประตูได้แบบนี้นะฮะ นี่คือ prolific winger ครับ การวิ่งทะลุช่องตัดข้างหลังแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสไตล์การเล่นของ prolific winger ฮะ ซึ่งลองมาดูที่ creative playmaker บ้างครับ นี่คือ roaming flank นะ แล้วก็แทงบอลทะลุไปข้างหน้าครับ เห็นไหมครับว่า creative playmaker อย่างเนย์มาร์นะครับ ไม่ได้วิ่งออกไปตรงริมเส้นนะ แต่ว่ายืนอยู่ระหว่างแบ็คขวากับเซนเตอร์นั่นเองครับ เป็นช่องว่างตรงนั้นนะ คือยืนเข้ามาใกล้ประตูมากกว่า prolific winger นั่นเองครับ สำหรับ creative playmaker นั่นเองนะฮะ มาที่ roaming flank บ้างครับ ดูที่ roaming flank นะ Salah นะครับวิ่งตัดเข้าไปตรงนี้นะ ซึ่งคล้ายๆกับ creative playmaker เลยครับ จะไม่ได้วิ่งอ้อมกองหลังนะครับ แต่ว่าวิ่งเข้าไปในช่องว่างระหว่างแบ็กซ้ายกับกองหลังเซนเตอร์นั่นเองนะครับ นี่นะฮะคือการวิ่งตัดเข้าไปของ roaming flank นะครับ คล้ายกับ creative playmaker เลยนะฮะ มาดูวิธีเล่นของ roaming flank บ้างครับ วิธีเล่น roaming flank นะครับ ก็พยายามที่จะครองบอลตรงกลางไว้ก่อนนะ ก็ดูท่าทีเขานะครับว่าเขาจะวิ่งไปทางไหนนั่นเองนะ เขาอาจจะวิ่ง drop ตัวเองลงมา หรือว่าจะวิ่งตัดเข้าไปตรงกลาง หรือว่าออกไปข้างๆก็มีนะครับ โดยที่พยายามที่จะครองบอลไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วค่อยส่งให้เขาตอนที่เขาวิ่งไปสักทางนั่นเองนะฮะ คือเขาวิ่งหลายทางมากๆนะครับ ทั้งวิ่งแบบ Creative Playmaker วิ่งแบบ Prolific Winger แล้วก็วิ่งแบบสไตล์ Roaming Flank นะครับ เอาง่ายๆก็คือมีส่วนผสมของ 3 รูปแบบการเล่นในตัวคนเดียวนั่นเองนะฮะสำหรับ Roaming Flank นะครับ และดูอย่างจังหวะนี้ฮะ คิมมิกครับ ส่งให้เนย์มาร์ฮะ แล้วก็กูตีครับ แรดฟอร์ดฮะ ดูจังหวะนี้ครับ เห็นไหมครับ Salah นะวิ่งตัดข้างหลังเหมือน Prolific Winger ที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่เลยครับ วิ่งตัดข้างหลังมาแบบนี้เหมือนอันซูฟาติเลยฮะ ออกไปข้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งทะลุช่องแบบนี้ครับ ซึ่งคล้ายกับ Prolific Winger มากๆฮะ โดยที่อย่างที่บอกไปครับ คือมันมีส่วนผสมของ 3 รูปแบบการเล่นอยู่ในตัวเขาคนเดียวนั่นเองฮะ นี่นะครับสำหรับ roaming flank นะครับ พยายามที่จะดูปฏิกิริยาเขาตอนที่เขาวิ่งนะฮะ ก็จำไว้ครับว่ามี 3 รูปแบบในบางครั้งเขา drop ตัวเองลงมาโดยที่เรานั้นก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะวิ่งหรือว่า drop ตัวเองลงมานั่นเองฮะ ก็พยายามสังเกตเอาเองนะครับว่า Roaming Flank นั้นเล่นแบบไหนในตอนที่เรากำลังครองบอลอยู่นั่นเองครับ และนี่นะครับ Roaming Flank นั้นจะวิ่งตัดเข้าตรงกลางนะครับ ระหว่างเซนเตอร์คู่นะครับ แล้วก็ระหว่างกองหลังกับแบ็กซ้ายนั่นเองฮะแล้วก็เผลอๆนะจะวิ่งตัดข้างหลังของแบ็กซ้ายอีกด้วยนะฮะนี่คือ 3 รูปแบบที่ Roaming Flank จะวิ่งตัดเข้าไปนะฮะก็พยายามมองนะครับว่าเขาจะวิ่งตัดเข้าไปตรงไหนนะก็นี่แหละครับประมาณนี้สำหรับ Roaming Flank นะครับอาจจะมีความซับซ้อนแล้วก็วิ่งทำเกมเยอะไปหน่อยนะแต่ว่าอาจจะส่งผลให้เราได้ประตูนั่นเองนะครับสำหรับ Roaming Flank ที่เป็นนักเตะวิ่งทะลุช่องได้หลายช่องนั่นเองฮะก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับนักเตะ Roaming Flank ในวันนี้ฮะหากใครมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมได้ทราบได้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Pree Pes นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับบ๊ายบายครับ